คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เวลาดีดีสุดๆ เวลาร้ายก็ร้ายจนน่ากลัว คนพวกนี้มีอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านมืด น่ากลัวถึงขั้นต้องใช้คำว่าใครอย่าคิดลองดี เวลาร้ายเวลาโมโห จะไม่มีคำว่าเกรงใจใคร กากบาทกลางฝ่ามือเป็นลายมือที่ประหารศัตรู มีอำนาจวาสนาบารมี พูดอะไรออกไปจะเป็นไปตามนั้น ใครแช่งใครว่าอะไรคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คนว่าคนแช่ง จะต้องเป็นไปตามนั้น ดังกรรมติดจรวด บทจะร้ายนั้นน่ากลัวเป็นอย่างมาก เหมือนมีอะไรบางอย่างสถิตอยู่ในตัว บางคนเขาเรียกว่าเป็นคนมีองค์ เป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์ โดยเฉพาะถ้ามีใครมาทำให้โกรธให้แค้น แล้วคนมีกากบาทกลางฝ่ามือได้ด่าสาปส่งออกไป คนคนนั้นจะต้องมีอันเป็นไปตามนั้น ต้องตั้งสติให้ดีมีสติตลอดเวลา การสาปแช่งคนอื่นไม่ใช่สิ่งที่ดี คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ควรตั้งสติ หยุดความคิดนั้น การสาปแช่งคนอื่นก็เหมือนกับเรารับสิ่งนั้นไปเต็มๆ